เผยข้อมูล Samsung Galaxy A ห้าห้า และ Galaxy A สามห้า บนหน้าเว็บไซต์สนับสนุนฝั่งยุโรปแล้ว เมื่อปีที่แล้ว Samsung Galaxy A ห้าสี่ และ Galaxy A สามสี่ ได้เปิดตัวอย่างเป็นทางการในเดือนมีนาคมครับ และในปีนี้ในช่วงเวลาเดียวกัน เราก็น่าจะได้เห็นการเปิดตัว Galaxy A ห้าห้า และ Galaxy A สามห้า กันนะครับ หลังจากที่ทั้งสองรุ่นได้ไปปรากฏบนเว็บไซต์หลักแล้วครับ โดยทั้งสองรุ่นได้ปรากฏบนเว็บไซต์ฝั่งยุโรปในหมวดสนับสนุน โดยสเปคต่างๆ ไม่ได้เผยอะไรออกมาเลยนะครับ เว้นแต่เพียงความจุ หนึ่งร้อยสิบแปด กิก และ สองร้อยห้าสิบหก กิก ใน Galaxy A ห้าห้า และเลขโมเดลของทั้งคู่อย่าง เอส เอ็ม ขีด เอ ห้าห้าหก บี และ เอส เอ็ม ขีด เอ สามห้าหก บี รวมถึงบางโมเดลก็ยังมี ดี เอส ต่อท้ายด้วย ซึ่งหมายถึง Dual SIM ครับ ส่วนสเปคของ เอ ห้าห้า จะใช้ชิป Exynos หนึ่งพันสี่ร้อยแปดสิบ รองรับ จี พี ยู เป็นแบบ อาร์ม รุ่นแรกของชิปตัวกลางของ Samsung เลยครับ ส่วน Galaxy A สามห้า จะเป็น Exynos หนึ่งพันสามร้อยแปดสิบ ซึ่งการเปิดตัวของทั้งสองรุ่นนี้ก็ใกล้เข้ามาอย่างแน่นอนเลยครับ เพราะมีทั้ง render เผยออกมา ภาพเคสต่างๆ และคะแนนการซ่อมก็เผยมาแล้วเช่นกันครับ